คนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน แต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติ มีศีลห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์ เพราะบทสวดมนต์ทุกบท มีค่าเท่ากันคือสรรเสริญความดีของพระพุทธเจ้าสรรเสริญความดีของพระธรรมสรรเสริญความดีของพระอริยสงฆ์ แล้วเขามีศีลบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง ถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชน นี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง ว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ใจเขาอย่างถึงพระนิพพาน อย่างนี้เป็นพระโสดาบันแน่ นี่อารมณ์ของพระโสดาบันมีเท่านี้ พระสกิทาคามีก็เหมือนกัน นั่นแล้วก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นพระโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ล่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลง นี่ก็ต้องยับลงไปนิดว่าดูองค์ของพระโสดาบันที่ ว่ามีอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอธิศีลสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเอง พระโสดาคสกิทาคามีความสำคัญอยู่ที่ศีล เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีล เขาโกรธเขาไม่ฆ่าใครเขาหลงรักหลงสวยหลงงาม เขาก็ไม่ลืมความตาย นี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของพระโสดาบัน และการปฏิบัติเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องต้น องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีลและสิกขา